สวัสดีครับ ทุกคนที่เข้ามาดูช่อง YouTube นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเก็บฟักทองสวนที่ห้านะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยกดติดตามให้กับช่องผมนะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเก็บ
เนาะ กล้อง
ฟักทองสวนที่ห้านะครับ อันนี้ก็เราจ้างเขาจ้างเขาแบกนะครับ ปุ๋ยก็ปุ๋ยประมาณละ สี่สิบห้าสิบโลนะครับ เขาแบกเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเผ่า กะเหรี่ยงนะครับ นะครับเขาแบกผู้หญิงนะครับ แปดคนแบก ประมาณ แปดคนคนละห้าร้อยนะครับแบก ประมาณสามโมงก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นลำสุดท้าย คือเราเก็บไปละ สามเออสี่ลำไปแล้วนะครับอันนี้คือลำสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ข้างล่างนะครับที่เราเก็บข้างล่างมานะครับอันนี้ก็เป็นที่ข้างบน บนดอยนะครับ เราเก็บฟักทองบนดอยบ้านห้วย
กล้องอ่ะ
ห้วยห้อม อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับ อันนี้ก็ยังเขียวอยู่ครับลำนี้ยังเขียว
มัน ไทยมันบ่เหมือนที่เฮาไทยนี่นะ
แต่สี่ลำ ห้าลำนั้นมันเหลืองแล้วนะครับอันนี้คือข้างบน นี่เราก็แบกขึ้นมานะครับ วันนี้บรรยากาศเหมือนฝนฟ้ากัดตกนะครับอันนี้คือหน้าฝนนะครับ เราปลูกหน้าฝน รอฝนอย่างเดียวนะครับหน้าฝนนี้เรา ทำง่ายดีนะครับ ฟักทองนี่หน้าฝนนี้ทำง่ายเราไม่ได้รดน้ำนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เก้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ล่าสุดเลยนะครับวันนี้ อันนี้ราคาก็ สิบบาทรวมนะครับ คัด สองโลขึ้นนะครับจะเป็นสิบบาท แล้วก็คัดเบอร์เบี้ยวนะครับแต่อันนี้ไม่มีเบอร์เบี้ยวนะครับ ถ้ามีเบอร์เบี้ยวก็คัดออกนะครับ ตั้งแต่สองโลก็เป็นเบอร์หัวหมดนะครับ มันก็พันนี้ก็พันอินทนนท์คล้ายๆเหมือน เกษตรธงเจ็ดนะครับ นี่นะครับเราจะเอามาลองกองไว้ที่โกดังนะครับเพื่อไม่โดนฝนโดนแดดนะครับ นี่ก็จะเอามากองไว้วันพรุ่งนี้นะครับ หกล้อจะมาขึ้นนะครับ ตกประมาณหกกระป๋องครับ กะว่าได้ประมาณหกล้อหนึ่งลำครับที่จริงก็หกล้อ อีกห้าตันนะครับหกล้อแล้วก็รถเล็กอีกหนึ่งลำนะครับที่จริง แต่ เก็บได้ประมาณหกล้อหนึ่งลำนะครับ อันนี้เราถ่ายในโกดังนี่มันจะเขียวๆหน่อยครับแต่ถ้าไว้ข้างนอกนี่ แก่แล้วนะครับมันจะมีแป้งแล้วแต่อันนี้คือกล้องไม่ค่อยชัดนะครับ กล้องเราเป็นกล้องโทรศัพท์สองสามพันนะครับ ถ้ากล้องดีก็ถ่ายได้สวยงามหน่อยนะครับ ฟักทองสวยนะครับแต่ว่า กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ สายนี้ประมาณ สองโลถึงห้าโลนะครับสายนี้ไม่มีหกโลหกโลบางแก่นนะครับ ส่วนมากจะอยู่ที่สองโลถึง ห้าโลนะครับ ห้าโลเยอะนะครับ สี่ห้าเยอะนะครับพันนี้ ส่วนนี้สี่ห้าเยอะนะครับ เก็บ มีคนเก็บก็ประมาณ สิบห้าคนนะครับ สิบห้าคนก็ประมาณสามโมง ประมาณหนึ่งวันนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ หกล้อหนึ่งลำ อันนี้เราต้องคัดออกนะครับ คัดเบอร์น้อยๆแยกออก เบอร์เบอร์เบอร์น้อยนี่ประมาณห้าบาทนะครับ เบอร์ใหญ่สิบบาทนะครับ เบอร์ใหญ่สิบบาท ถ้าเราคัดได้อย่างนี้นี่สวยงามนะครับ ลูกใหญ่มันจะสวยแต่ลูกเล็กก็สวยเหมือนกันครับ แต่ มันจะเล็กนะครับเราจะคัดแยกออกนะครับ ถ้าเข้ามาดูช่องผมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ติดกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ อย่ารู้อย่า อย่าเรียนรู้เกี่ยวกับฟักทองครับสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบกลับให้ทุกคนครับ ถ้าอยากทำ ฟักทองนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ นี้ก็ปลูกหกกระป๋องครับ หกกระป๋อง ก็ ถ้าสิบล้อหนึ่งลำสิบบาทแล้วก็ได้ประมาณ แปดหมื่นเก้าหมื่นนะครับ ประมาณแปดหมื่นเก้าหมื่นนะครับลำนี้ สวนนี้นะครับแปดหมื่นเก้าหมื่นนะครับ
โอ้ยลุงยังนะ ลูกลูกชาวเหรอลูกชาวเหรอ อืม นั่นแหละ